สวัสดีค่ะมื้อนี้บัวศรีสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิงผู้สิใส่โสมแดงกับมันสำปะหลังเด้อค่ะ สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
อันนี้บ้านอย่างเนาะค่ะนี่
บ้านโคกเพกอำเภอตาพระยาค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
ป้าดมันคืองามใช่แม่พาหนูไปเบิงหัวมันเนี่ยค่ะ
จ้ะมาเบิงจ้ะ
ป้าดมันคือหัวใหญ่แท้แม่ใส่มาจักปีแล้วค่ะนี่
ใส่มาปีหนึ่งเลยจ้ะ
ป้าดหัวมันมันจักเดือนค่ะแม่
สามเดือนค่ะ
มันสามเดือนยังมาโดกแท้ถ้ามาหัวใหญ่แท้เบิ่งเบิ่งเบิ่งทั้งเทิงกับพ่อทั้งเทิงทั้งไตกับพ่อทั้งไตหัวก็ใหญ่
จ้ะ จ้ะ
มาโพดมาเกินแต่เบิ่ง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 แม่หนูขอโกยเบิ่งคักๆได้บ่เนี่ยทั้งไตไตนี่ป้า
ได้
ด
ได้จ้า
มาโพดมาเกินแต่พี่น้องเบิ่งหัวมันสามเดือน มาโพดแท้เบิ่งเบิ่งเบิ่งทั้งพี่แม่แม่แม่นี่พี่แม่พี่แม่
จ้ะ
โอ้ยแม่หนูขอถามแน่ถามอีกแน่จักเทื่อ
จ้ะ
วิธีใส่แม่ใส่แบบไหนค่ะโสมแดงนี่ก้อนสิปลูกนะคะ
โสมแดงก่อนที่ปลูกตัดต้นมันแช่ไว้จักสิบห้านาทีก่อนจ้ะสิบห้านาทีก่อนแล้วค่อยเอามาเสียบเรื่อยๆจ้ะบ้านอยู่ไกลก็ต้องแช่ไว้ก่อนจ้ะ
อ๋อแล้วแม่จะใส่อีกต่อไปบ่คะนี่
ใช่ค่ะ
ป๊าดหัวใหญ่ขนาดนี้
ใช้ตลอดเพราะว่า มันได้ผลดีเพราะว่าเมื่อก่อนนี่จะใส่เตปุ๋ยเม็ดเนาะปุ๋ยแบบเคมีน่ะ
อ๋อ อ๋อ
รองพื้นทีนี้ ดินมันก็แข็งมันก็แก่นถ้ามาใช้โสมแดงดินมันฟูขึ้นดีมันไม่แข็งแกร่งเหมือนที่เราไม่ได้ใช้โสมแดงจ้ะ
เบิ่งแน่ ป๊าดดินอ่อนแต่ว่าเมื่อโกยได้หรือแม่
จ้า ถอนง่ายค่ะ
ดินภูคักมันบำรุงดินเด้นี่
จะ
แม่
ปรับสภาพดินพร้อมเลยเนี่ยค่ะ
บำรุงดินจ้ะ มันทำให้ดินฟูขึ้นแล้วทีนี้ติดใจตรงนี้แหละค่ะติด
สิฉีดจักเที่ยแล้วนี่
สีจักเทือค่ะนี่
สองครั้งค่ะ
สองครั้งปาดมันสามเดือนสีสองครั้งมาโพดมาเกินใบก็งามต้นก็งาม
จ้ะ แค่ แค่หัวเข่าก็ฉีดครั้งหนึ่งแล้วก็ตอนตอนนี้ก็สองครั้งแล้วค่ะ
อ๋อ
ก็จะแค่นี้แหละค่ะเพราะว่ามันก็สูงแล้วเข้าฉีดไม่ได้แล้วค่ะ
ปาดโยกบ่ขึ้นเลย
ลองถอนเบิ่งเบิ่งลองถอนเบิ่งติ
ดึงบ่ขึ้นเลย มันจะลองถอนขึ้นบ่เนี่ยแม่เอาลองเบิ่งแม่แค่ก็ยิ่งเอาเนาะ
เอาเอาลองเบิ้ง
เอาแม่ก็ซอยหนูตีหนูถอนคนเดียวถอนไหวดื้อ
ลองดู บ่ไหวดอก <laughs> เดี๋ยวกระบุนสิดู
โอ้ยมันบ่ไหวดอกมันหนัก มันแน่นคักแน่นคักแม่
ถอนมาได้ดอกจ้ะต้อง
แม่ ถ้าลองคนอยากฮู้อยากซื้อไปใส่น้ำนี่แม่แนะนำเพิ่นได้บ่คะนี่
ได้ค่ะเพราะว่าคนบ้านเราก็มองเห็นว่าเราใช้ดีก็กะว่าจะบอกญาติญาติให้ใช้ด้วยล่ะค่ะญาติญาติที่เขาทำสวนมันด้วยกันก็จะบอกเขาค่ะจะแนะนำให้เขาใช้ด้วยค่ะพอมองเห็นตัวเองใช้ดีก็จะบอกญาติญาติค่ะ
อ๋อ อ๋อใส่ดีบอกต่อวันเถอะ
ค่ะ
ที่นี่ถ้าเพิ่นอยากได้น้ำอยากใส่น้ำอยากซื้อน้ำเอาไปใส่กับปลามันเพิ่น
ค่ะ
ขอเบอร์แม่ให้เพิ่นได้บ่ค่ะ
ได้ค่ะ
เบอร์
สนใจจะใช้โสมแดงน้ำกันก็ติดต่อทางนี้ได้ค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด แปดได้นะคะจ้ะ
คุณ บริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กที่ผลิตโสมแดงชีวภาพ ให้พวกเราเกษตรกรได้ใช้ โสมแดง รู้จักไม่รู้จน ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดี เอ๊